สวัสดีเช้าวันหยุดที่สดชื่นค่ะ วันนี้เราจะพามาชม ต้นผักหนามนะคะ ที่เราปลูกไว้บริเวณริมคลอง หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ แต่หลายๆท่านอาจจะรู้จักแล้ว ต้นผักหนามนี่จะคล้ายๆต้นผักกรูดนะคะ สามารถนำยอดหรือนำยอดอ่อนๆหรือช่อดอกไปทำอาหารได้ค่ะ นี่เขาจะหักออกมา ต้นผักหนามกำลังสวยนะคะค่ะ ยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ สามารถนำไปประกอบอาหาร ไปลวกจิ้มน้ำพริก ไปทำยำได้นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ต้นผักหนามของเรา ที่เอามาปลูกไว้ริมคลองของเรานี่ อายุประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ เริ่มแตกช่อ เริ่มแตกขยายลำต้น สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ใบใหญ่ๆสวยๆ จะมีอยู่2ประเภทที่คล้ายๆกันนะคะ ประเภทนี้ลำต้นตัวต้นอ่อน หรือว่ากิ่งอ่อนๆเขาจะมีหนามเล็กๆขึ้นมา ชาวบ้านจะเรียกว่าผักหนามค่ะ รสชาติก็ใช้ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบทานผักเป็นสมุนไพรค่ะ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยที่ว่างข้างริมคลองเรายังเหลือเยอะอยู่ ว่าจะหาผักกูดมาปลูกเพิ่มค่ะ เพราะว่าเวลาเราอยากทานผักที่มีประโยชน์ผักพื้นบ้าน จะได้เก็บมาทานง่ายๆ สวยมากเลยค่ะ นี่คือลำต้นนะคะ ลำต้นของเขาอ่อนๆที่แทงขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้เราสามารถนำไปประกอบอาหารได้เลยนะคะ ค่ะ ต้นเขาจะสวยใหญ่ จะทำยำ ทำผัดน้ำมันหอย หรือว่าลวกจิ้มน้ำพริกได้เลยค่ะ ต้นสวยๆ บางท่านนี่ชอบทานมากนะคะ แต่ที่สวนเรานี่ปลูกไว้มีคุณยายค่ะ ที่เก็บไปทาน <laughs> แต่เด็กๆเขาบอกไม่ค่อยชอบ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่เราปลูกไว้ให้ได้ชมว่าข้างคลองริมคลอง จะมีผักให้ได้เก็บอยากทานเมื่อไหร่ก็ได้ทาน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผ่านไปผ่านมา อยากจะมาเก็บ อยากมาขอพันธุ์ก็แวะมาได้นะคะ ค่ะ เรายินดีค่ะ กำลังสวยค่ะ ผักหนามริมคลองค่ะ บ้านสวนน้องปริญมะปราง ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ แวะมาเยี่ยมชมเราได้เลย เรามีผักอยู่หลายประเภท ผักหวานป่าก็มี เยอะเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้ามคลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่าเราปลูกอะไรบ้าง ติดตามชมด้วยนะคะ สนใจแวะมารับชมได้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ